สวัสดีค่ะ ชื่อสานะคะ จาก Nitsa London นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาเดินออกกำลังกายขอกำลังใจด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ย วันนี้เราไปลุยกันต่อนะคะ เราไปเดินดูตรงนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เดินให้เดินไม่เดินนะคะ พาไปลุยในป่าในหลืบ โอ้ ดูสิเนี่ย สวยไหมคะเพื่อนๆ หมอกตอนเช้านี่สวยมากเลยเนาะ เขียวชอุ่ม มาแต่เช้าก็ได้วิ่งแต่เช้า หลังจากอีกชั่วโมงนี้แล้วก็จะมีคน เขาเดินไปทำงานเนาะทางนี้เขาเดินเยอะมากเลยเพื่อนๆแล้วก็ได้กลับบ้านก่อนแหละ กว่าเขาจะมาแล้วก็กลับบ้านแล้ว นกจ๋า เจ้าชื่ออะไร น่ารักนะ นกก็ไม่กลัวคนคนก็ไม่กลัวนก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้าใครมา Hampstead Heath นะคะเพื่อนๆก็เอาขวดน้ำมาเองเด้อ มันมีที่ให้เติมน้ำอยู่นะคะ ตรงเนี้ย ใช้ได้เลยนะมาเติมน้ำได้เลย หิวน้ำแล้วลูก Thirsty <laughs> Hello you little cute thing เลย แต่ว่าช่วงที่ winter เขาจะไม่เปิดนะคะเพราะว่า ช่วง winter น้ำมันจะแข็ง น้ำมันจะเป็นน้ำแข็งเนาะเขาก็เลยไม่เปิดนะคะเพื่อนๆ แสงแดดกระทบ กับความหนาว ควัน นะ ควันธรรมชาติไม่ต้องสร้างเลย มีกระรอกด้วยอ้าวเหยียบขี้ ขี้อะไร นกแก้วเพื่อนๆนกแก้วสวยมากเลยอะ ฮัลโหล ไปต่อเวลาหมอกมันโดนแดดนี่สวยมากๆเลยเพื่อนๆอยากให้เห็นเนาะ สวยมากๆมัวแต่เดินถ่ายรูปนะเพื่อนๆเอามือไปแกว่งโดนหมามุ้ย คันมากเลย หมามุ้ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยโดนตัวนี้เลยตัวนี้เลย คันมากเลยเห็นผู้หญิงคนนั้นเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องไปหาไอ้ต้นที่มันขึ้นด้วยกันแล้วเอามาถู เราจะตามหาไอ้ใบใหญ่ๆที่เขาพูดเมื่อกี้ ก่อนที่ตุ่มของดิฉันจะขึ้นบนอู้มีกระต่ายมีกระรอกด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูกระรอก เมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อ แดดกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แดดดีมากเลยค่ะเห็นไหม แดดงามมากเลย ไม่อยากออกจากตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆมันเย็นสบายมาก อันนี้เขาเรียกผักกูดไหมคะ ใช่บอใช่บอ หาของกินอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่ได้กินกับเขาหรอกค่ะเพื่อนๆหาไม่เป็น ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรหาไม่เป็นสักอันนึง ซื้อเขากินแล้วกันเนาะ นั่นแหละ ซื้อเขากินปลอดภัยสุด ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็นั่งอยู่เนาะนั่งพักแป๊บหนึ่งจะไปเดินต่อนะ จะให้เพื่อนๆดูว่ารอบๆนี้มันเงียบเหงามากเลย พี่ล็อกไหมเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ มันเงียบจริงๆนะคะเพื่อนๆตอนนี้ลมไม่มีเลยนะกี่โมงแล้วก็ไม่รู้8 โมงเช้านะคะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆเราไปเดินกันต่อเนาะโอ้ เห็นกระรอกมันวิ่งไล่กันโอ้เดี๋ยวไปดูกระรอกดีกว่าเพื่อน ไปไหนแล้ว ส่องกระรอกก่อนเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าใครจะย้ายมาอยู่ที่ลอนดอนนะ ให้ย้ายมาอยู่แถวเขต Hampstead นะคะ Hampstead Swiss Cottage Highgate แคมเดนนี่แหละอยู่ในเขตแคมเดนย้ายมาอยู่แถวนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้มีที่ออกกำลังกายสบายๆนะคะ คลิปเดินสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ อย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วย ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ